ค่ะ อันนี้สวนองุ่นไร่ก้าวแรกนะคะ วันนี้ก็เหลือ ตัดหมดไปแล้วนะคะ นี่ก็ตัดหมดแล้ว ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ 200 กว่าโล จะมีรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นพันธุ์ แบล็คควีนนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นองุ่นเซนทเนียนนะคะ ปีแรก ของไร่ก้าวแรกนะคะ อันนี้องุ่นไร่ก้าวแรกนะคะล็อตนี้ 200 โลนะคะ ที่สั่งยังตัดไม่หมดนะคะ ล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ